ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราและวันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษสำหรับแฟนๆ เครื่องจักรก่อสร้างและผู้ที่ชื่นชอบเครื่องจักร Komatsu D37EX รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมกับสีดำที่ดูโดดเด่น ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องตักดินที่มีพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสไตล์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ถูกรวมเข้าด้วยกันในแพ็กเกจที่กระทัดรัดแต่ทรงพลัง เรามาเริ่มกันที่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจได้ทันที ส่วนภายนอกของเครื่องจักร Komatsu D37EX นั้น โดยทั่วไปจะมีสีเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เมื่อมันมาถึงสีดำเครื่องจักรนี้กลับกลายเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง การเคลือบสีดำที่เงางามทำให้มันสะท้อนแสงจากโชว์รูมได้อย่างสวยงาม และทำให้เครื่องจักรนี้ดูมีเสน่ห์และน่าเกรงขาม ทุกพื้นผิวของเครื่องจักรถูกขัดเงาอย่างประณีต ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนถึงใบพัดหลัง โลโก้โคมัตสึที่เป็นสีขาวตัดกับตัวเครื่องสีดำทำให้ดูหรูหราและแข็งแกร่ง กระจังหน้าของมันได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อให้การไหลเวียนของอากาศดีขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งของใบหน้าของเครื่องจักรไฟฟ้าทั้งหมด ระบบไฟเลดที่ติดตั้งในตัวเครื่องทำให้มันดูทันสมัยและยังช่วยให้มองเห็นได้ดีในสภาพแสงน้อย พื้นที่ด้านหลังของเครื่องยังคงสะดุดตาเช่นกัน โดยมีการออกแบบชิ้นส่วนที่มีความทนทานสำหรับการติดตั้ง และตัวแขนไฮดรอลิกที่ถูกผสานเข้าด้วยกันอย่างเรียบร้อยและกลมกลืน ระบบกล้องหลังยังถูกติดตั้งเหนือใบพัดเพื่อเพิ่มความปลอดภัย เมื่อเรามองไปที่ระบบรางของเครื่องนั้น มันได้รับการออกแบบมาอย่างทนทานโดยใช้เทคโนโลยีระบบใต้ท้องที่ทนทานของโคมัตสึและตัวโรลเลอร์รวมทั้งไอดอลเลอร์เคลือบสีดำด้านที่เสริมความสวยงามให้กับเครื่องจักร มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่ใช้ในการทำงาน แต่เป็นงานศิลปะที่อยู่บนราง ตอนนี้เราจะเข้าไปในตัวเครื่องกันบ้าง และเชื่อเถอะว่านี่คือตัวที่เราจะพูดถึงมากที่สุด เพราะการออกแบบภายในของ Komatsu D37EX รุ่นปี 2025 ถูกอัปเกรดให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ปฏิบัติงานในปัจจุบัน เมื่อคุณเปิดประตูห้องโดยสารที่ทนทานและปิดสนิท คุณจะได้พบกับบรรยากาศการทำงานที่หรูหราและสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบมาอย่างทันสมัยและทำงานได้จริงด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูง ภายในผสมผสานระหว่างสีดำและเทา ที่ให้ความรู้สึกทั้งเรียบหรูและใช้งานได้จริงที่ทนทาน เบาะนั่งปรับระดับได้อย่างสะดวกสบาย และมีตัวเลือกเบาะหนังพร้อมความร้อนในแพ็กเกจพรีเมียม ซึ่งออกแบบมาเพื่อลดความเหนื่อยล้าในระหว่างที่ทำงานยาวนาน ตรงหน้าคุณจะเห็นหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการควบคุมของโคมัตสึที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์ การปรับมุมใบพัดการทรงตัวของเครื่อง และการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถตรวจสอบได้จากปลายนิ้วของคุณ ด้านขวาของเบาะนั่งผู้ปฏิบัติงานมีปุ่มควบคุมจอยสติ๊กคู่ที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยม โดยใช้ระบบควบคุมไฮโดรสแตติกของโคมัตสึซึ่งทำให้การขับเคลื่อนเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อพูดถึงสมรรถนะเครื่องจักรนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์โคมัตสึ SAA CD 95LE6 ที่มีกำลัง 89 แรงม้าที่ให้พลังในการทำงานที่ยาวนานและประหยัดน้ำมันอย่างคุ้มค่า ระบบไฮดรอลิกทำงานได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสำหรับการขุด เกรด และงานต่างๆ ในสถานที่ก่อสร้างที่ต้องการเครื่องจักรที่ทำงานได้อย่างหนักหน่วง สุดท้ายนี้ในเรื่องของราคาโคมัตสึ D37EX รุ่นปี 2025 จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและคุณสมบัติต่างๆ ที่เลือกติดตั้งราคานี้อาจแตกต่างกันไปตามพื้นที่และตัวแทนจำหน่าย ในที่สุด โคมัตสึ D37EX รุ่นปี 2025 สีดำไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่ทำงานได้ดี แต่ยังเป็นเครื่องจักรที่มีดีไซน์หรูหราและทันสมัยที่สามารถทำงานได้ทุกรูปแบบในหลายสถานการณ์และสภาพแวดล้อมต่างๆ มันมีความสมดุลระหว่างสมรรถนะและการออกแบบที่มีสไตล์ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา หากคุณชอบการรีวิวเครื่องจักรแบบนี้และอยากให้เรานำเสนอเครื่องจักรอื่นๆ มาให้ชมกันอีกในครั้งหน้าขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า